อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Million Experience Channel นะฮะอยู่กับเกม Counter Side อีกรอบหนึ่งนะครับผม และทีนี้เนี่ย ทุกวันจันทร์เย็นนะครับ อย่างเช่นวันนี้เนี่ย เราก็จะมา อยู่ในช่วงทีมนี้เล่นได้นะครับ ผมก็คือจะเป็นทีมที่ผมเอาไปลองเล่นมาแล้วแล้วรู้สึกว่ามันเล่นได้และเข้ามือนะครับ อาจจะ ไม่ได้ อภิปรายให้ครบทุกทีมทุกรูปแบบอย่างทีมทหารทีม mech อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ไอ ดี ผมมันไม่เอื้ออำนวยในการเล่นนะ เพราะว่าไม่มีเลยนะครับ พวกไททันเนี้ยเปิดไม่ได้นะ ปั้นของก็ไม่ได้ปั้นนะ ก็เลยจะเน้นเป็นทีมเคาน์เตอร์มากกว่านะครับ แล้วผมรู้สึกว่าทีมนี้มันเหมาะมือมือลงล็อกกับผมนะครับ แล้วเพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้กับทีมของเพื่อนๆเองได้นะ อ่าแล้วอาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในภายหลังนะครับ ลองเอาไปเทียบดูแล้วกันนะ มีเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์ในการเล่นนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะครับผม ปรับปรับให้เหมาะกับทีมของตัวเองนะครับ ให้เข้ามือตัวเองเยอะที่สุดนะ อ่า มาดูทีมกันนะครับผม ตอนนี้อยู่แรงค์สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่แล้ว เอ้ย ยี่สิบเก้าแล้วนะฮะ เขาไป ห้าพันกันยัง ยัง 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 โอเค อยู่แรงค์ประมาณนี้นะครับ เรามาดูทีมกันก่อนนะครับ ทีมของผมนะครับ เริ่มด้วยยานนะฮะ จะเป็นเกฟก่อนนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ปั้นยานอื่นนะ แต่จริงๆก็ วีคนี้เนี่ยใช้ได้ ใช้ได้ หลายอันนะครับ จริงๆ Enterprise กับ Neo Ohio ก็ยังใช้ได้นะ Lake Superior ก็ใช้ได้นะครับ เพราะแบนแค่หนึ่งนะคือยานมันมีประโยชน์มากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถึงแบนหนึ่งก็ยังใช้ได้นะฮะ แต่ผมไม่ค่อยเข้ามือผมก็เลยชอบเป็น อะไรนะ เก็บเกาะมากกว่านะครับ เพราะว่ามาถึงเลือดมันเต็มเนี่ย ยังไงเราก็กดดันเขาได้ก่อนนะฮะ เพราะว่าถ้าถ้ายื้อกันไปยื้อกันมาเนี่ย เราเลือดเยอะกว่าเนี่ย เราก็มีภาษีในการเอาชนะเขาเยอะกว่านะครับ อ่า มาดูทีมกันนะครับผม ผมตั้งหัวหอกเป็นป้ามาเรียนะครับ เพราะว่าอยากให้ป้าแกขึ้นมือตลอดนะแล้วก็เอาไว้กดดันฝั่งตรงข้ามได้นะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องเล่นป้า ให้เอ่อเป็นไม้แรกเสมอนะฮะ ถ้าเขาลงมาเร็วเนี่ย เราสามารถ ลงตัวอื่นๆมาเล่นเลยได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาป้ามาลงนะ แต่ถ้าเขายื้อรอเกรดสิบเนี่ย เราก็เอาลงป้าตอนเกรดสิบได้เลยนะครับ แล้วก็ ยังฮาริมนะครับ ดีมากๆตรงที่ skill เอ่อ skill ของนางเป็นสร้างเกราะให้นะครับ แล้วก็เราใส่ cooldown นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูของอีกทีนะ เราจะบอก role ก่อนนะครับ อ่าอ่าบอกของมาเลยก็ได้อ่ะ ก็ผมเน้นเป็นใส่ cooldown นะฮะ แล้วก็แต่ไม่ได้ cooldown เยอะมากนะครับ ผมเน้นแบบ damage แรงๆลงแบบตู้ม damage แรงมากกว่า cooldown ที่แบบ เพิ่มขึ้นนะครับ สมมุติว่า เอ่อถ้าเพิ่มขึ้นเป็น cooldown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงี้ย แล้วอัน anti-ground damage มันน้อยอ่ะ มันทำให้ skill เอ่อจานปล่อยระเบิด skill สองของป้ามันเนาะมันเบาลงนะ ผมเลยไม่ชอบ ผมเลยชอบให้ ลงแรงๆมากกว่านะครับ ต่อไปยังฮาริมนะครับ ก็เป็น skill haste นะฮะ ใส่ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ต่อไปเป็นมินาโตะนะฮะ มินาโตะคราวนี้เอามาแทนกาอื่น เนื่องจากกาอื่นโดนแบนไปสองคอร์สเนาะ เราก็ใส่ของที่ skill haste ไม่ก็เป็นตีไวนะครับ เพราะว่า passive ถ้าถ้าใส่ตีไวก็คือเราจะเอา passive ของเขาที่ที่ยิงติด hit stun นะฮะ แล้วก็แต่ถ้าใส่ตัว cooldown เนี่ยเราก็จะเอาเอาตัว special skill สองอันนี้นะครับ ให้ cooldown ไวๆเนาะว่ามันโดนมันโดนสี่ตัวเลยมันเยอะมากนะและแรงด้วยนะ โอเค ตัวต่อไปเซียวหลินนะครับ เอามาไว้เก็บสาย striker ฝั่งตรงข้ามนะไม่ว่าจะเป็นยูมินนาเอยไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ลีจีซูเอย ไม่ว่าจะเป็น ชื่ออะไรนะจูชิยองเอยพวกนี้นะครับ ลงเสี่ยวหลินมาปักปักปักตายหาหมดนะครับผม แต่ก็ลงลงระวังระวังด้วยเผื่อเขามีตัวล้วงตัวอะไรเราพยายามลงใต้ยานนะ โอเค น้องแฝดถึงจะคอสสามนะครับ แต่ด้วยเอ่อ performance ของน้องทั้งสองเนี่ยมันมันดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอสสามก็ไม่มีปัญหาจากการลงครับ เพิ่มมานิดนึง ยอมรับได้นะครับคอสสามก็เลยเอามาลงนะฮะเพราะว่าน้องมีสองตัวด้วยตัวละสี่เลือดตัวละสี่หมื่นเนี่ยมันมันค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับ แล้วก็เป็นเลือดเป็นหลบหลีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะตายยากมากนะฮะ เคยูมินาเวนะครับ ก็แน่นอนเอามาสไลด์พวกแพลมแพลมทั้งหลายแหล่นะครับ โดยเฉพาะ สายปืนนะสาย ranger นะฮะตัวของผมเนี่ยเน้นอันนี้คือสุดเท่าที่ทำได้ละ เพราะว่าของเนี่ยไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ damage นะแต่ผมชอบแบบนี้นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันได้ anti ground กับ anti ranger คือยังไง ranger ตายตายแน่นอนนะครับ บวกบวกพวกนี้เข้าไปเนาะ โอเค ตัวสุดท้ายเป็นอีเดลนะครับ เอามาไว้ดักทหารนะครับ แต่ไม่ถึงแม้เขาไม่ลงทหารก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าเราต้องการ damage เสริมเนี่ย เราก็สามารถลงอีเดลก่อนที่เราจะลง เซียวหลินได้เพราะอีเดลค่อนข้างถึกนะครับ ถึกกว่าเซียวหลินเยอะนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นรียูมีมาแทงคู่กับน้องแฝดนะ เป็นเลือดหลบเช่นกันนะครับ เน้น anti ground เนาะ ให้ได้เยอะสุดๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่เล่นๆกันมาเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างเนาะแล้วเดี๋ยวผมทำทำเอ่อ road to สามพันเจ็ดร้อย จาก สามพันหกร้อย ให้ดูอีกทีนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองดูหลายๆทีมเนาะทีมแบบทีมมาตรฐานที่เจอทีมไททันนะฮะทีมทหารนะครับ เป็นสามอันนี้แล้วกันนะ อ่านอกนั้นก็คงคล้ายๆเดิมแล้วนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยนะ เอาไททันก่อนนะครับ อ่าส่วนใหญ่ไททันเขาจะรอคอสสิกนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเรารอดู เพราะเขาไม่รอเนี่ย เราก็จริงๆเราต้องหาแท้งตัวหนึ่งแต่พอดีมันไม่มีผมก็เลยต้องลงป้าไปก่อนแล้วก็ค่อยลง แท้งมาหนึ่งตัวมาแทงป้าเนาะจริงๆปล่อยให้ให้ไททันน่ะยิงป้าไปก่อนได้เพราะป้าอยู่แนวหลังเนี่ยมัน มันไม่ค่อยได้รับ damage อยู่แล้วล่ะให้ให้ป้าดูด damage ไปสักนิดนึงก่อนแล้วค่อยลงแฝดก็ได้นะครับ อ่าแล้วเราลง heal ต่อนะลงแท้งลง heal แล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรารอลง damage นะครับ damage เป็นมินาโตะก็ได้นะค่อนข้างแรงเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวถ้าดูยังไงแหละลืมดูน้องแฝดข้างหน้าด้วยถ้าน้องแฝดตาตายเนี่ยเราเอา เอ่อริยูมีมาช่วยนะครับ อ่า ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวเข้ามายื้อเอ่อข้างหลังเราเยอะเกินไปเรา ulti ยานไปเลยนะ ทีนี้เนี่ยเกรดเราเก็บได้เยอะแล้วเราต่อเรารอเตรียมสไลด์เลยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่า ทีนี้เนี่ยรีมีเราก็ยังรักษาสภาพได้อยู่นะครับจากจาก skill ของวงของน้องแฝดนะค่อนข้างดีนะ พอหน้าเราหายเนี่ยเราพิจารณาว่าถ้าหน้าเรายังมีตัวยืนอยู่อย่าง ยูมินาอเวกเนี่ยเราก็ยังไม่ต้องลงตัวแทงได้นะครับเราลงเป็นตัว damage อย่างเซียวหลินไปยิง ให้ไททันมันแหกก่อนแล้วเราก็ลงน้องแฝดตามนะครับมากันหน้าต่อเนาะ อ่าเนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆไปนะครับไม่ต้องรีบ คือ ทีมของผมมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เราไม่กลัวรียูมีเลยนะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากเราไม่มีตัวฮิวนะฮะมีคือ มียังฮาริมก็จริงแต่เราเอามาให้เน้น เร่งเกาะกับเร่ง skill มากกว่านะ heal ก็เฉยๆนะเราไม่ได้มี heal เพิ่มอีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นฝ่ายตรงข้ามจะมีรีจิซูก็ไม่มีปัญหานะครับเราเล่นได้นะ สบายนะสบายมากนะครับประมาณนี้ สำหรับเจอกับไททันนะ ตัวต่อไปนะครับทีมต่อไปที่เราเจอนะทีมธรรมดาทีมทั่วๆไปนะครับ มียูมินาอเวกนะทีมเคาน์เตอร์ปกติเนาะ ทีนี้เนี่ยการที่เราป้าขึ้นเนี่ยเราต้องดูว่าปฏิกิริยาเขาจะทำอะไรบ้างนะครับ ถ้าเขาไม่รีบลงนะรอเกียร์สิบเราก็ลงป้านะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เราเน้นกดดันให้เขารีบลงก่อนที่เกต เกต ulti เขา ulti ของยานจะมานะแล้วก็เอาแทงหน้าลงหนึ่ง damage ลงหนึ่ง แล้วก็รอเจือนหลังนะครับ อ่าประมาณนี้ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ พอเห็นไหมเพราะว่าเราเรารีบก่อนที่ยาน ulti ยานเขาจะมาเราก็เลยฆ่าได้นะครับโดยไม่มีปัญหาอะไรนะ อันนี้ก็อย่าลืมเอารียูมีมาช่วยยืนกัน ยูมินาเวกด้วยนะจะได้ไม่ตายนะครับคอร์สหกนี่แพงนะอย่าอย่าปล่อยให้ตายง่ายง่ายนะครับ อ่าพระอาทิตย์ตกบ่อยมากอะเดือนนี้ ทั้งอาทิตย์อะ โดยประมาณประมาณนี้นะครับสำหรับ ทีม counter นะที่สู้ด้วยนะฮะ เนี่ยป้าแบบเลือดไม่ออกสักหยดอ่ะ คือให้มัน tank damage หน่อยนึงก็ได้เนาะ นะต่อไปเจอกับทีมทหารนะครับแน่นอนว่าเขาจะต้องลงมาเร็วแน่นอนนะฮะ เราจะรับมือยังไงนะครับมาดูกันเนาะ โอเค อ่าเนี่ยเห็นไหมเขาลงเร็วเราก็ลงหน้ากันหนึ่งลงตัวซับหนึ่งแล้วก็พอเห็นทหารปุ๊บลงอีเดลนะครับ แล้วก็ลงมินาโตะเสริมได้นะฮะแต่ว่าถ้าหน้าเราเริ่มยืนไม่ไหวเนี่ยเราอาจจะต้องพิจารณามา หาพวกแบบรียูมีมายืนช่วยอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่าน่าจะแตกแล้วรีบลงรียูมีมากันต่อนะไม่ให้เขาขยับโซนมาได้เนาะ ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเรายกยกได้เลยนะครับ เพราะว่าเรามีตัวฆ่ายูมีนาเวกฝั่งเขาอีกเผื่อเขามีนะ แต่อีเดียวเรายังอยู่เขายังลงทหารอยู่ก็สบายแฮเรานะฮะ พอเราเห็นว่าหน้าเราไหวนะครับเราลงปาดเก็บได้เลยนะ พระอาทิตย์ตกอีกแล้วนะครับ แรงนะขอบอก อ่า เนี่ยจะจะเห็นนะครับว่า ตัวของผมมีร้อยสิบแค่ ไม่มีเลย เอาว่าไม่มีเลยแล้วกัน เนาะ เนี่ย ร้อยร้อยร้อยหกร้อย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 หกร้อยแปดร้อยร้อยนะฮะ ไม่มีร้อยสิบสักตัวเลยนะครับ มันมันเล่นได้นะอยู่ที่ตัวละครและของเป็นส่วนใหญ่นะมันไม่ได้พึ่งกับเลเวลแบบ เยอะๆ จริงทีเดียวนะฮะ อ่าโดยรวมก็ ประมาณนี้สำหรับทีมนี้เล่นได้ของ week นี้นะครับของวันจันทร์นี้เนาะก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับเกมนะครับแล้วก็สนุกกับ พี วี พี ด้วย แต่ <coughs> ถ้าใครไม่ไหวจริงๆก็มาเล่นนี่ได้นะ Strategy Battle นะฮะเพราะว่า ตัวที่ได้มันเพียงพอกับแต้มที่จะผลาญอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาเล่น Rank Battle เลยก็ได้นะครับเล่น Rank Battle เอามันเนาะ แล้วก็อย่าไปเสียเวลากับ Rank Battle มากนะครับค่อยๆไต่นะมีแต้มก็ไต่นะถ้าถ้าตั๋วหมดแต้มเหลือ ตั๋วหมดแต้มเหลือก็มาไต่แรงนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็ไต่ขึ้นไปของมันเองไม่ต้องรีบนะฮะ โดยรวมประมาณนี้ยังไงก็ขอให้สนุกกับเกมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ